สนับสนุนโดยบริษัทสมุนไพรปัญจศรีจำกัด
กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกันในช่วงสุขภาพดีวิถีไทยกับสมุนไพรปัญญศรีค่ะวันนี้ดิฉันนำเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะปัญญศรี เน้นเรื่องของธรรมชาติบำบัดนะคะฉะนั้นผลิตภัณฑ์ของเราแต่ละตัว จะต้องมาจากธรรมชาติเท่านั้นจะต้องมาจากสมุนไพรไทยด้วยค่ะ วันนี้เราจะตอบคำถามจากผู้ชมทางบ้านที่สอบถามกันมามากทั้งคุณสุภาพบุรุษและคุณสุภาพสตรีนะคะถามกันมาว่าการบำรุงรอบดวงตานั้นจำเป็นที่จะต้องบำรุงทุกวันหรือไม่ ฉันกราบเรียนนะคะว่า ดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจเลย เราตื่นมาสำคัญไหมคะว่าตื่นมาเราใช้สายตาแล้วและยิ่งทุกวันนี้เป็นโลกของโซเชียลเนี่ย ใช้กันตั้งแต่อนุบาลมือถือเนี่ยแหละค่ะใช้กันมาก เราใช้ ในวัยทำงานก็ต้องใช้จอคอมพิวเตอร์ ในวัยเกษียณอายุแล้วยิ่งใช้ไลน์หนักเลยนะคะ <laughs> สำหรับคนไทยเนี่ยเป็นอย่างนั้นฉะนั้นสายตาเราเนี่ยใช้มากเหลือเกินและเราต้องดูแลเขาให้หนักหน่อย อย่างน้อยๆเนี่ยอาหารการกินวิตามิน A ที่มาจากอาหารการกินเนี่ย โดยเฉพาะ ผลไม้แบบไทยๆที่มีวิตามิน A สูงและบำรุงสายตา อย่างเช่น น้ำลูกหม่อน น้ำหมักเม่าเป็นต้นเอานี้คือสายธรรมชาตินะคะที่ไม่ปนเปื้อนสารเคมี เราดื่มกันหรือเปล่าถ้าดื่มเป็นประจำสายตาคุณก็ยังดีนะคะ แล้วยังต้องมีการบริหารสายตาด้วยนะคะซ้ายขวาซ้ายขวาบนล่างบนล่างเป็นการ ดูแลสายตาจากกล้ามเนื้อรอบดวงตาของเรา เรายังมีการยกเวทมีการเอ็กซ์ไซส์เพื่อบริหารร่างกายในทุกส่วนแต่จะมีสักกี่คนนะคะที่นึกถึงว่าเราจะต้องบริหารกล้ามเนื้อรอบดวงตาของเราด้วย ความสำคัญของใบหน้าเนี่ยมากสุดเนี่ยก็คือสายตาเนี่ยแหละค่ะเราถนอมสายตาให้อยู่คู่กับเรานานเท่านานและที่สำคัญ มาถึงเรื่องของความงามแล้ว เราจะถนอมผิวพรรณรอบดวงตาเนี่ย ไม่ให้เกิดริ้วรอยให้น้อยที่สุดให้น้อยที่สุดค่ะทั้งที่ รอบดวงตานั้นใช้มัดกล้ามเนื้อเหล่านี้มากทีเดียวนะคะแสดงถึงอารมณ์ต่างๆมากมายตรงนี้คงตอบปัญหาได้แล้วนะคะว่าครีมบำรุงรอบดวงตามีความสำคัญแค่ไหนจำเป็นอย่างยิ่งค่ะใช้ในช่วงตื่นนอนตอนเช้านะคะแค่บริเวณพื้นที่นี้เท่านั้นเองกับหางตาแค่นั้นเองค่ะ กับไอครีมของปัญจศรีนะคะ และก่อนนอนเนี่ยเป็นเวลาที่ผิวต้องพักถามว่าผิวพักนั้นบางคนเข้าใจผิดนะคะว่าก่อนนอนแล้วเดี๋ยวเราก็หลับสบายไม่จำเป็นต้องใช้อะไร ผิดเลยค่ะ อาหารผิวยังต้องการตราบใดที่เรายังมีลมหายใจนะคะ เรายังต้องบำรุงดูแลเขาอยู่ ตรงนี้สำคัญทีเดียวนะคะ ปัญจศรีจึงได้คิดค้นกับสูตรที่มาจากสมุนไพรและวิตามินที่บำรุงดูแลผิวที่อ่อนที่สุดในใบหน้าของเราเนี่ยบริเวณรอบดวงตานี่ถือว่าอ่อนนุ่มที่สุด มีริ้วรอยย่นเกิดง่ายที่สุด ต้องบำรุงแล้วค่ะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ ดิฉันนำเนื้อหาสาระที่ดีที่เป็นประโยชน์มาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยค่ะ ขอทุกท่านโชคดีนะคะ มีสุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยบริษัทสมุนไพรปัญจศรีจำกัด
อาราคาร์ทคอฟฟี่ อาราคาร์ทโดมุริซูชิ